สวัสดีครับ ผมบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเบอร์เดียวกันนะครับ จะมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ผมจะแจกพระนะครับ สี่สิบสี่ รายการนะ อี พี ละ ยี่สิบสอง รายการก็คือ รอบตีสี่กับรอบบ่ายสอง ผมจะแจกฟรีส่งฟรีนะครับ เป็นหนึ่งวันนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำและก็ได้กินได้ใช้นะครับ เปิดโอกาสให้ผมได้มาทำไลฟ์นะครับ ผมไม่มีอะไรให้ตอบแทนนะครับ วันที่ สิบสี่ ผมจะแจกพระนะครับ ใครปิดอะไรก็คือ หนึ่งคนต่อหนึ่งรายการนะครับ ผมส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ อี พี ตีสี่กับ อี พี บ่ายสอง วันที่ สิบสี่ ผมแจกทั้งสอง อี พี นะครับ สี่สิบสี่ รายการนะครับ แจกฟรีส่งฟรีนะครับ ท่านละหนึ่งองค์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ขอบคุณครับ